วันนี้พามาออกกำลังกายนะคะ อยู่ที่สวนเบญจกิติค่ะ บรรยากาศรอบๆสวนนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีค่ะ ยังไม่ค่อยมีแดดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินรอบๆ
วันนี้หนูมาวิ่งด้วยแหละ
เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้คือเป็นลานวิ่งนะคะ ลานวิ่งออกกำลังกายค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นสวนสำหรับน้องหมานะคะ ก็จะแยกโซนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมน้องหมาค่ะ นี้อยู่ที่สวนน้องหมานะคะ ก็จะมีรูปน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เด็กๆเล่นฟุตซอลกันด้วยนะคะ อันนี้จะอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะ สำหรับที่น้องหมามาเดินเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆนะคะ ไปฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ เผื่อได้เจอน้องหมา ตรงนี้สำหรับ น้องๆมาเล่นกันนะคะ น้องๆมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยงามมากค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่า ดอกไม้อะไรค่ะ ดู คือสีเหลือง เต็มเลยค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ ได้ยินเสียงน้องไหมคะ มันมีต้นแก้วมังกรด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพาชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแก้วมังกรนะคะ ต้นนี้นะ ต้นนี้นะคะ อันนี้นะคะคือต้นแก้วมังกรนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโพนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นรอบๆนะคะ เราเจอน้องหมาตัวใหญ่ค่ะ น่ารักมากค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเด็กๆเล่นฟุตซอลกันนะคะ เล่นฟุตซอล แดดเริ่มมาแล้วนะคะ ส่วนนี้ ร่มรื่นดีค่ะ มีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่จอดรถนะคะ น้องปูมาแล้วก็เอารถมาจอดที่นี่ค่ะ เอารถมาจอดที่นี่นะคะ ก็จะมีส่วนมากต่างชาติจะมาวิ่งกันเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนน้องหมากันและก็พาไปดูดอกบัวค่ะ ดอกนี้สวยงามมากค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไรนะคะ ก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะ เอ้า ทุกคนน้องปูเจอ ค่ะ ตัวอะไรเอ่ยโอ้ท้องใหญ่จังเลย ท้องใหญ่จังเลยค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย กำลังรออยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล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 ยขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่านะอย่านะเรากลัวนะถอยค่ะเพื่อนๆถอยถอยถอย โอ้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
ไปใกล้น้ำไปไหมเดี๋ยวโดนน้ำไปกิน
มันคนละตัวมันคนละตัวกับเมื่อกี้ใช่ไหม
คนละตัวคนละตัว ตัวใหญ่ ที่สวนลุมนี่ตอนนี้เขามีรูปปั้นตัวเหี้ยเลย
ลงไปแล้วค่ะลงบ่อ ไปแล้วค่ะ กลัวตัวใหญ่มาก รอยเท้าค่ะรอยเท้าของ ที่นี่จะมีปลาเยอะนะคะเพื่อนๆปลาเยอะ ปลาเยอะค่ะ บางทีเขาก็ มีกระรอกด้วยค่ะเพื่อนๆกระรอกกระรอกค่ะ เห็นกระรอกไหมไปแล้วกระรอกขึ้นต้นไม้ไปแล้วค่ะ จะบอกว่าถ้ามาตรงโซนนี้นะคะ ต้องเดินให้ดีนะคะ เวลาเดินเราต้องดูด้วยค่ะอุ้ยมาเจอแล้วค่ะเพื่อนๆอีกตัวนึง อันนี้น้องกำลังหากินอยู่นะ หากินอะไรเอ่ยเนี่ย อันนี้จะตัวเล็กกว่าเมื่อตะกี้นะ เมื่อตะกี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ หืม อันนี้ตัวเล็กนะคะ มีน้องกา เล่นกันด้วย <laughs> ไปแล้วนะ เขากำลังหากินนะคะ ตามธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ อันนี้น้ำแห้งนะคะ น้ำแห้ง ข้างนอกตรงนู้นก็จะเป็นโซนวิ่งนะคะ โซนวิ่ง มาครั้งนี้น้ำไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆน้ำไม่มีเลย อันนี้ก็จะเป็นป่าดอกไม้ สวยงามค่ะ สวยงาม วันนี้ดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สีเหลือง ก็จะมีหลายสีค่ะ นี่ก็จะเป็นสีแดง อุ้ยเจอนกค่ะ อุ้ยน้องไปแล้ว <laughs> น้องกลัว อาทิตย์ที่แล้วเรามายังมีน้ำกันนะคะเพื่อนๆ ยังมีน้ำกันนะ แต่มาครั้งนี้ไม่มีน้ำเลย เนื่องจากว่าอากาศร้อน ร้อนแล้วก็น้ำก็แห้งนะคะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ โซนนู่นก็จะเป็นโซนวิ่งกันนะคะ คือตอนนี้น้องปูวิ่งเสร็จแล้ว แล้วก็พามารับชมนะคะ เพื่อนๆวิ่ง พามารับชมอะไร นี่ค่ะป่าดอกบัวค่ะ ดอกบัว ดอกบัวนะคะ อันนี้เป็นป่า ก็จะยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ อันนี้ใบใหญ่มากเลยค่ะ เฮ้ยนกตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆนกตัวใหญ่ เรียกนกอะไรเนี่ย เรียกนกอะไรอ่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเล่นฟุตซอลกัน
อะไรจังเลยคือมันมีที่ท้าไปเป็นหัวไป เข้ามาโซนที่เขาวิ่งเราต้องออกมาจากทางโน้น
Everything's manufactured, all the parts and stuff, but the engineering design is like, you want to
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น บาสนะคะ บาสเกตบอล ฝั่งนี้ก็จะเล่นเป็นทีม
6 ปีอะรู้สึกว่า
ตั้งแต่จุฬาปะหรือว่าตั้งแต่โรงเรียนตั้งแต่เรียนมัธยม
ตั้งแต่ไม่ตั้งแต่แบบช่วงใกล้เรียนจบอะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม ฟุตซอลนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมดอกไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นสนามฟุตซอลนะคะ เด็กๆเขายังไม่เล่นกันค่ะ ยังไม่เล่นกัน เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆสวนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องปูขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในช่วงที่เด็กๆเล่นฟุตซอลกันนะคะ อันนี้ขออนุญาตไป ดูเด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นอีกทีช่วงที่เด็กๆเล่นฟุตซอลกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ